สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักนักสะสมเหรียญทั้งหลาย วันนี้เรามีเหรียญค่อนข้างจะเก่านะครับ หลายสิบปีแล้วประมาณสามสิบกว่าปีได้แล้วเหรียญนี้เหรียญสิบบาทครับ เหรียญสิบบาท เป็นเหรียญสิบบาทพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้าชอบคลิปของเรานะครับกดกรุณากด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เผื่อครั้งหน้าเรามีคลิปดีๆเกี่ยวกับเหรียญกระสาบ มันจะได้แจ้งเตือนเราจะได้รู้ก่อนใครนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เราจะคุยเรื่องเหรียญสิบบาท เป็นเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับสำหรับลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับเป็นเหรียญกระสาบสีทองสองสีนะครับ เป็นสีขาวและสีทอง ราคาสิบบาท วงขอบนอกครับ ขอบนอกตัวนี้ มีรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนักของเหรียญนี้จะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า กรัม เรามาดูลวดลายของเหรียญเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ หรือพ่อหลวงรเก้าของเรานี่เองครับ อยู่ตรงกลางเหรียญ ส่วนภายในวงขอบเหรียญตัวนี้นะครับ วงขอบเหรียญสีเงินตัว <coughs> ตัวนี้ จะมีเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช และอีกด้านหนึ่งก็จะมีเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้า เรามาดูที่ลวดลายด้านหลังของเหรียญกันต่อเลยนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับจะมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวนาราม ภายในขอบเหรียญเบื้องบน ตัวนี้นะครับมันจะเป็นอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกราคาว่าสิบ เบื้องล่างนะครับจะมีตัวเลข ตัวเลขตัวนี้ บอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยจะมีตัวอักษรคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านขวา ก็จะเขียนไว้มีข้อความเขียนไว้ว่าประเทศไทย ด้านซ้ายจะเป็นปีพุทธศักราช ที่จะทำเหรียญขึ้นมา เขียนไว้ว่า นี่นะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ส่วนจำนวนการผลิตเหรียญนี้นะครับ ถือว่าตัวเลขกำลังสวยเลยนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดี ครับหนึ่งร้อยล้านเหรียญตัวเลขกำลังสวยสำหรับ นัก สะสมเหรียญรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่าอย่างอย่างเรา ส่วนราคาหน้าร้านนะครับ ราคาหน้าร้าน เขียนไว้ อยู่ที่ประมาณ เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นราคาค่อนข้างจะสูงครับ เหรียญละหนึ่งร้อยบาท ตามราคาหน้าร้านทั่วไป ราคานี้ <coughs> ผมมองว่าราคาค่อนข้างจะสูง สำหรับเหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับแล้วผลิตกันก็ ออกมาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยล้านเหรียญ เอาละครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสำหรับคลิปนี้ เรา ก็ขอลากันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้า เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ กระสาบเหรียญบาทเหรียญสิบหรือเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญอะไรข้อมูลดีๆเรา จะมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่พี่ๆน้องๆได้รับชมก่อนใคร ก่อนอื่นนะครับต้องขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เผื่อเรามีคลิปดีๆในครั้งต่อไปเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้มี โอกาสได้รู้ก่อนใครครับสวัสดีครับ